สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับอัปเดตของเกม NFT ที่ชื่อว่า Monsta Infinite ครับ กับรายงานที่ทีมงานได้โพสต์ลงใน Twitter ของเขาครับ ว่าตอนนี้ทั้งส่วนของมินิเกมที่เลื่อนกันมาอย่างไม่มีกำหนดนะฮะ แล้วก็ Marketplace ตลาดกลางของตัวเกมมีการอัปเดตเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปอัปเดตข้อมูลของ Monsta Infinite เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ มาเริ่มกันด้วยระบบตลาดกันก่อนแล้วกันนะครับ เขาจะมีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ ซึ่งทำกันมาตั้งแต่มกรากุมภาตั้งแต่ต้นปีนะ 2-3 เดือนมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เรียบร้อยครับ ที่ทีมงานแจ้งมาครับ ก็คือระบบฟิลเตอร์ในการคัดกรองตัวละคร Monsta อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณสามารถคัดกรองแต่ละตัวละครได้ง่ายขึ้นครับ ทั้งคลาสของตัวละคร C0 SB Inception Monsta หรือจำนวนครั้งในการโคลนครับ คุณสามารถไปเลือกแล้วก็หาตัวละครที่คุณต้องการได้ครับ อีกส่วนหนึ่งที่กำลังพัฒนากันอยู่นะครับ แล้วก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยครับ ก็คือรูปภาพกราฟิก และฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ถ้าใครเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ตอนนี้นะฮะ จะเห็นเป็นสีเขียวๆนะ พื้นหลังสีเขียวตัวอักษรสีขาวครับ ก็จะมีการปรับแก้ไขให้ดูดีมากขึ้นครับ รวมถึง balance design ตัวเหรียญโมนี่ฮะ แล้วก็การ sync กับระบบเกมที่กำลังจะมาครับ แต่มาเมื่อไหร่ อันนี้เขายังไม่บอกนะครับ และก็มีการปรับแก้บั๊กต่างๆ ปรับปรุงการขายให้ดีขึ้นครับ ส่วนในเรื่องของมินิเกมครับ อันนี้เรายังไม่เห็นการประกาศสักทีนะฮะ ตอนนี้ครับ ปัจจุบันทางทีมงานบอกว่ามีการแก้ไขบั๊กไปถึง 12 ตัวครับ ระบบ game flow ต่างๆ และก็ผ่านการ QC การตรวจสอบเรียบร้อยครับ ระบบกราฟิกในเกมครับ ก็มีการพัฒนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ แต่นะฮะ บั๊กครับแม้จะแก้ไขไปถึงแล้ว 12 จุดครับ ยังเหลืออีก 13 จุดนะฮะที่กำลังตามมาและกำลังเตรียมการแก้ไขครับ และก็ระบบการป้องกันโปรแกรมโกงครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ระบบ cheating นะฮะ แล้วก็จะมีการพัฒนาในส่วนของกราฟิกเพิ่มเติมครับ แม้ระบบกราฟิกภายในเกม มีการพัฒนาเสร็จไปแล้วนะ กราฟิกอื่นๆ ยังมีอีกครับ รวมไปถึงระบบการจ่ายเงินภายในเกมด้วยฮะ ที่จะมีการปรับแก้กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งพอดูไปแล้วจากรายงานตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะฮะ ผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกันนะว่านี่เป็นส่วนมินิเกมหรือว่าตัวเกมจริงๆกันแน่ครับ เพราะว่าจากตารางมินิเกมครับที่มันควรจะออกเนี่ยประมาณช่วงเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะฮะ ก็ถ้านับถึงตอนนี้นะราวๆครึ่งปีผ่านมาแล้วนะครับมินิเกมยังเลื่อนมาขนาดนี้ฮะทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเกมจริงๆ มันจะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ครับ จากกำหนดการเดิมก็คือ quarter ที่ 1 ครับ ถ้าระยะเวลาในการทำงานแบบนี้ และคำนวณจากมินิเกมที่เลื่อนมาเผลอๆอาจจะไปปลายปีก็ได้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามรอฟังประกาศจากทางทีมงานกันอีกทีแล้วกันเนาะว่าตัวของมินิเกมและก็เกมจริงๆ จะเปิดกันเมื่อไหร่ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะเหมือนข่าวไม่ดีซะส่วนใหญ่นะครับ ในคลิปถัดไปครับจะมารายงานข่าวในแง่บวกของตัว Monsta Infinite กันบ้างละกันเนาะใครยังถือเหรียญอยู่ ถือตัวละครอยู่เชื่อมั่นในเกมอยู่ครับ ก็รอติดตามข้อมูลกันได้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ